แจกสูตรลูกชิ้นกุ้ง ไม่ใช้มันหมูใช้กุ้งแชบ๊วย เหนียวหนึบเด้งได้ดังใจ แถมด้วยเทคนิคการผัดผักแบบมือโปร มาตวงสูตรจากเชฟร้านอาหารจีนนะคะ เชฟคนนี้ฮอตมากค่ะ กับเมนู ลูกชิ้นกุ้งผัดเบบี้บอกชอย หอมมากแล้วก็เหนียวหนุบอร่อย เรามารู้จักเชฟปิ่นกันก่อนค่ะ
สวัสดีครับ ผมเชฟปิ่นครับ เป็นเจ้าของร้าน The Moon Cuisine ครับ
วันนี้จะให้เมนูสูตรอะไร
วันนี้เป็นลูกชิ้นกุ้งครับ ผัดกับต้น baby bok choy
ลูกชิ้นกุ้งทำยากไหม
ลูกชิ้นกุ้งไม่ยากครับแต่มันหลายขั้นตอนมันมีเทคนิค
โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาทำกันเลย ตั้งแต่ตัวลูกชิ้นกุ้งค่ะ
เดี๋ยวเราเริ่มจากการใช้ความรุนแรงก่อน ตบกันก่อนเลย ตบกันก่อนเลย
ตบไข่ ตบไข่
ตบกุ้งครับปึ๊บปึ๊บ
โอเคนึกว่าตบพี่ จัดไป ตบเลย ตบเลย ตบมันเลย ตบมันเลย ตบ ตบ ตบแบบนี้แหละ
<laughs> โอเคจริงจังดีกว่าครับ อันนี้ใช้กุ้งแชบ๊วยนะครับ เอาตัวส่วนที่เป็นส่วนสกปรกออกให้หมดแล้วก็เอาทิชชู่ซับให้เขาแห้ง
ครับ ความเด้งของลูกชิ้นกุ้งเนี่ยมันมาจากอะไรเชฟ
การฟาดครับ การที่เราเอากุ้งเนี่ยไปฟาดคล้ายๆทอดมัน ครับ
แล้วอุณหภูมิของกุ้งเนี่ยตอนนี้
ควรจะเย็น
ต้องเย็น
ต้องเย็นใช่ครับ
หมายความว่าพอสมมติว่าเราซื้อกุ้งมาจากตลาด เราก็มาล้างทำความสะอาด แล้วก็แกะแกะแกะให้เสร็จเรียบร้อย
ใช่ครับ
เอาไส้ดำเส้นดำออก ไอตัวมันกุ้งต้องเอาออกไหม
มันกุ้งเราไม่ได้ใช้ครับเอาออก
ไม่ใช้เอาออกเลย
ใช่ครับ
ค่ะ เสร็จแล้วแช่ตู้เย็นเลยเหรอ
เอาทิชชู่พันก่อนก็ได้ครับ ให้ตัวเขาแห้งแล้วก็เอาเข้าตู้เย็นทางทิชชู่เลย
แล้วที่เขาอย่างฮ่องกงเขาต้องเรียกว่าวิธีไหลน้ำอ่ะต้องไหม
กุ้งโอคักอาจจะต้องไหลครับ แต่ถ้าเราทำที่บ้านใช้แชบ๊วยเลยไม่ต้อง
ไม่ต้องแล้ว
ใช่ครับเพราะกรอบเด้งกรอบอยู่แล้ว
เนื้อมันเด้ง โอ้ว้าวอันนี้เพิ่งรู้นะเนี่ยค่ะ
ครับ
ก็คือแค่ทำความสะอาด ล้างแล้วก็สะเด็ดน้ำให้แห้งๆเอาทิชชู่ซับ
ใช่ครับ ใช่
ผึ่งในตู้เย็น
ผึ่งในตู้เย็นไว้ให้แห้ง ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ ช่องธรรมดา
ช่องธรรมดาครับ ชั่วโมง2 ชั่วโมงก็เริ่มแห้งแล้ว
เนาะไม่ใช่ว่าล้างๆเสร็จเปียกๆเอาไปทำอันนั้น ไม่เด้งแน่นอน
ไม่เด้งครับเละ
เละถ้าพี่ทำที่บ้านอ่ะ พี่ล้างแบบนี้แล้วพี่เข้าตู้เย็นนะพรุ่งนี้พี่ค่อยทำ
ได้เหมือนกันครับ ได้เหมือนกันก็แห้งสนิทเลย
คือแห้งสนิทเลยมันผลลัพธ์ของความเด้งความเหนียวมันจะมีมากกว่าที่เราแบบทำเสร็จแล้วแบบไม่ได้พักจนแห้ง
ใช่ครับ ใช่ครับ
อันนี้คือเทคนิคเคล็ดลับที่เราอยากบอกกัน
ที่บ้านเราก็เตรียมอุปกรณ์ไว้คือเขียง
บางต่อ
ปังตอ ครับ นี่แหละครับ วิธีการตบนะครับ เราก็จับมีดนี่เอานิ้วชี้ดันไว้อย่างนี้ครับ แล้วเราก็ตบลงไป
เหมือนตบ
ตบให้มัน
เห
แหลกครับ ให้เนื้อมันแหลกถ้า
มือนตบยุง
คล้ายๆครับ ปึ๊บ แล้วเราก็ลูดนิดหน่อย
เราก็ลดลง
ลูดลงหน่อยครับ เราก็จะได้ตัวไส้มา
ไม่ต้องสับแล้ว
นี่ครับ เดี๋ยวผมค่อยมาสับทีเดียวอีกรอบหนึ่ง
โอเค
เวลาโกรธปุ๊บเนี่ยไส้กุ้งที่ร้านอร่อยทุกครั้ง
อ๋อเพราะว่าตบมันแหลกเลย
ต้องเน้นทะเลาะ
ต้องเน้นทะเลาะ อันนี้มันไม่ใช่ขี้กุ้งนะมันคือมันกุ้งเขียวๆแบบเนี้ย ถ้าสมมุติว่าเขาสุกอ่ะเขาจะกลายเป็นสีส้มเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าเห็นเส้นเขียวๆอยู่ในตัวกุ้งนะ ที่ไม่ใช่เส้นดำนะไม่ต้องเอาออก
นี่นะครับส่วนหนึ่งผมก็จะมาสับ
เวลารสสัมผัสในลูกชิ้นกุ้งอ่ะเราก็จะมีทั้งแบบ เนื้อแบบละเอียดแล้วก็เนื้อแบบให้ได้เคี้ยว
ใช่ครับ
บางร้านเนี่ยเขาต้องผสมมันหมูอ่ะทำไมของสูตรของเชฟไม่มีมันหมู
ผมว่า คือโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยด้วยความที่ลูกค้าที่ร้านนะครับเป็นผู้สูงอายุแล้วเงี้ยเราก็เลยตัดผสมบางอย่างออกเพื่อให้แบบเขาอยู่กับเราได้นานขึ้นกินได้มากขึ้น
อืม อ๋อกลัวลูกค้าตายเร็วว่างั้นเถอะ
ใช่ใช่ คือพูดง่ายๆเลยครับอยากให้เขาเป็นลูกค้าเราไปนาน
แบบว่าอยากให้ลูกค้าสุขภาพดี
ๆใช่ครับ
อย่าแบบ อย่ากินอะไรที่มันเกินไป
ใช่ครับ เพราะตอนนี้เทรนด์สุขภาพก็กำลังมาด้วยนะฮะ
อืม อืม
นี่ครับเราก็จะเอากุ้งที่เราหั่นเต๋าไว้มาสับอีกรอบหนึ่งครับ โอเคเราจะได้เนื้อประมาณนี้จริงก็แทบจะเหนียวแล้วนะครับเนี่ย
เออตอนนี้
ยังไม่ต้องทำอะไรเยอะใช่เพราะว่าถ้าเราใช้กุ้งแชบ๊วยอ่ะ
เรา มันเหนียวเอง
ใช่ครับวัตถุดิบมันค่อนข้างโอเค เนี่ยครับเดี๋ยวเราจะสอนเคล็ดลับทั้งหมดเลยว่าอะไรใส่ตอนไหนมันไม่ใช่ใส่ทุกอย่างไปพร้อมกันทีเดียว
ใช่ถูกต้อง
ครับ
ครับแบบว่าดูแบบพวกเร็วๆนะเร็วนะปั๊บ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 แบบเนี้ย มันดูสนุกใช่ไหมมันทำออกมาแล้วรสชาติไม่ได้ตั้งใจมีความอดทนนิดนึงแล้วก็ดูรายละเอียดเดี๋ยวเราจะใส่ให้ทุกขั้นตอนแบบละเอียดยิบเลยค่ะ
สิ่งแรกนะครับที่เราจะใส่ลงไปก่อนเลยคือเกลือครับเกลือจะช่วยดูดน้ำส่วนเกินออกจากตัวกุ้งด้วยนะครับเพราะช่วงนี้เขายังมีน้ำอยู่กุ้งประมาณสักครึ่งโลเนี่ยจะใส่เกลืออยู่ที่ประมาณ
ใช่
12-15 กรัม คู่แรกที่ใส่ลงไปได้คือเกลือกับพริกไทยครับ เสร็จแล้วเรา ตัวเกลือนะครับจะช่วยดูดน้ำส่วนเกินออก นี่นะครับ เวลาเราฟาดนะครับเอามือกวาด ขึ้นมาอย่างนี้
แล้วก็เคลี้ยงลงไป
แล้วก็เฟี้ยงลงไปเนี่ยครับฟาดไป 3-4 ทีมันก็เหนียวแล้วเนี่ย
อืม
อันนี้ความเหนียวขึ้นอยู่กับความขยันเลยครับถ้าบ้านไหนขยันก็เหนียว
คือ ฟาดกันมากก็เหนียวมาก
ฟาดมากก็เหนียวมากใช่ครับถ้าเราอยากทำอย่างทำลูกชิ้นกุ้งเนี่ยอาจจะโอเคอาจจะไม่ต้องเหนียวมากก็ประมาณนึงแต่ถ้าทำเป็นทอดมันกุ้งก็ต้องเหนียว
อืม อ
ก็ต้องฟาดนานกว่านี้
ืม
ที่ร้านจะฟาดทีละ1 โลเพราะว่ามันมือมันจะถือได้ประมาณแค่โลนึง
เราใส่เครื่องตีไข่ไม่ได้เหรอ
พวกเครื่องที่นี่มันก็ตีแล้วมันมีความร้อนสูงขึ้นด้วย
ใช่
ครับกุ้งมันก็จะคลายตัว
ใช่มันก็จะคลายตัวใช่
ใช่ครับแต่ถ้าเราฟาดมือมันเย็นอยู่ตลอดอย่างเงี้ยยังไงก็กุ้งมันก็ไม่คลายตัวครับ
อืม
มันก็เหนียวแล้วเนี่ยครับ
อื ม
พอกุ้งมันเหนียว สิ่งที่เราจะใส่ต่อมาคือตัวผงทิโป้ครับ
ทิโป้ก็คือปลาตาเดียว
ใช่ครับ
แห้งก็ซื้อได้ตามร้านเยาวราช
ใช่ครับ
ตลาดสด สามย่าน
พอซื้อมาเสร็จเราจะเอามาย่างก่อนครับ
ย่างไฟอ่อนๆเสร็จแล้วก็แกะเฉพาะเนื้อ
ย่างไฟอ่อนๆใช่ แกะเฉพาะเนื้อแล้วก็มาปั่นเป็นผง
มาปั่นเป็นผงใส่เครื่องปั่นรูดออกมามันก็จะได้เป็นผงนี้
ได้เป็นผงแบบนี้
ความสำคัญของทีโป้เนี่ยมันทำหน้าที่อะไรในนี้
ด้วยความที่มันเป็นปลาย่างเนี่ยมันจะมีทั้งหอมทั้งทะเลแล้วก็อโรมาของแบบ smoke นิดๆใช่
สโมก ค่ะ
กินแล้วอร่อยขึ้นเยอะครับตัวทิโป้เนี่ยไม่มีกำหนดที่จะใส่แบบ
เท่าไหร่
เท่าไหร่ใช่ ก็แค่ก็โรยๆได้ครับไม่มีปัญหาอะไรเพราะว่าเยอะไปมันก็อาจจะกลายเป็นลูกชิ้นปลา นะครับเราค่อยๆใส่ทีละอย่าง
ลูกชิ้นปลาใส่ทีโป้ด้วยเหรอ
ที่ฮ่องกงใส่ครับ
อ๋อลูกชิ้นปลาหมึกเหรอ
ลูกชิ้นปลาที่กินกับไอ้แกงกะหรี่ที่เราเห็นตามรถเข็นนะนั่นแหละใส่ทิโป้
อ๋อ
โอเคครับแล้วก็หลังจากที่เราตีทิโป้มาเนี่ยมันพอเนื้อมันเข้ากันแล้วเนี่ย ผงไก่ใส่ได้ครับ
ผงไก่
ผงไก่ใช่เป็นคนอฮ่องกง
ผงไก่นี่คือซื้อ คนอฮ่องกง
ใช่ครับ
ผงไก่
ผงไก่เนี่ยใส่ประมาณสักครึ่งช้อนชาก็น่าจะพอนะสำหรับกุ้งครึ่งโลนะประมาณครึ่งช้อนชา เหลืองๆนะเหลืองๆฝาเขียวถ้าเราอยากได้ฮ่องกงจริงๆก็ไก่หันซ้าย <laughs> ถ้าไก่หันขวาเลยกระป๋องใหญ่2 โลครับอันนั้นจะเป็นคนอจีนก็แต่ก็ใกล้เคียงกันนะครับ
อ๋อ
แต่คนอฮ่องกงมันก็จะหอมกว่า
อืม
โอเคครับ ปุ๊บทีนี้ขั้นตอนเกือบสุดท้ายแล้วเราจะใส่ น้ำตาลครับพอเราใส่น้ำตาลเราจะไม่ฟาดเยอะแล้วเพราะน้ำตาลน่ะละลายออกมาแล้วมันกลายเป็นน้ำใช่ครับมันก็จะทำให้ตัวเนี้ยมันแฉะ
เพราะ น้ำ
ครับเราจะฟาดแค่พอส่วนน้ำตาลเนี่ยจะใช้เป็นประมาณ 1.5 เท่าของเกลือครับ
ก็สมมติว่าเกลือเราใส่15กรัม
ครับ
ก็คูณเข้าไป 1.5 ก็เท่ากับ45ไหม
ประมาณ45 กรัมใช่ครับ
45 กรัม
เนี่ยครับเหนียวมันก็เหนียวมากเหมือนกันนะ
เหนียวมากแล้ว สังเกตนะว่าเวลาถ้าลูกชิ้นเนี่ยมันเหนียวอะเวลาเราฟาดลงไปอะ ความกระเด็นของตัวเนื้อกุ้งอะ มันจะไม่ค่อยกระเด็นแล้ว
มันจะไม่ค่อยกระเด็น
คิดออกไหมตอนแรกที่เราฟาดกันเนี่ยกระเด็นไปทางนู้นทางนี้ทางนั้นทีแต่ตอนเนี้ยพอมันเหนียวแล้วมันจะไม่ค่อยกระเด็นแล้วมันจะอยู่ในขอบเขตตรงนี้มากกว่า
ครับ
เราก็ดูสำหรับเนื้อมันเนี่ยเราจะเห็นว่า มันกอดกันมันกอดกันเป็นแบบเป็นเกือบเป็นเนื้อเดียวแล้ว
เนี่ยครับ เนี่ยนะครับ พอเสร็จทีนี้ปุ๊บขั้นตอนเนี่ยเราจะใส่น้ำมันงาครับ น้ำมันงาก็สัก1 ช้อนชาก็ได้ครับกำลังดี
โอเค
พอใส่น้ำมันงาเนี่ยเราจะไม่ค่อยต้องฟาดแล้วใช่ครับเราก็
ไม่ฟาดแล้ว เดี๋ยวมันกระเด็นเราก็แค่
ใช้วิธีคลุก
คลุกๆให้มันเข้ากัน
ใช่ครับมีแป้งมันด้วยครับ แป้งมันฮ่องกง
สุดท้ายคือใส่แป้งมันฮ่องกง
แป้งมันฮ่องกงครับแล้วก็
เท่าไหร่เนี่ย
ประมาณสักไม่ถึงบ้านช้อนชาหนึ่งพอผมให้ช้อนชาหนึ่งนะไม่เกิน เนี่ยครับเราก็อาจจะแบบเก็บงานอีกนิดหน่อย 2-3 ทีแค่นี้พอครับ ปึ๊บเรียบร้อย
เรียบร้อย
ใช่ครับ
หลังจากนี้ไปทำอะไร
เสร็จแล้วเราก็เดี๋ยวจะแรปเข้าตู้เย็นแต่ว่าวิธีแรปอะครับเราอย่าไปแร
ให้มันไม่
ปลอย อย่าไปแรปลอย
เราเอาปิด
เอาปิดไอ้นี่เลยครับปิดให้
ให้แนบกับเนื้อกุ้ง
แนบก่อนเพราะว่าไม่งั้นอะเวลาที่เขาเนี่ยมันจะมีเหมือนเป็นเหงื่อออกมาแล้วน้ำมันจะหยดกลับลงไปเพราะฉะนั้น
ก็ทำให้มันแฉะ เราไปเตรียมล้างผักกันค่ะล้างผักด้วยน้ำยา King Stella Wet กาแช่ทิ้งไว้ 15 นาทีหลังจากนั้นล้างออกด้วยน้ำเปล่าแค่นี้ก็ได้ผักที่ปลอดสารปนเปื้อนและพยาธิบนหลังใบผักล้างได้ทำความสะอาดได้มากกว่า 90% ค่ะ ค่ะตอนนี้ก็อยู่ในครัวเดี๋ยวเชฟปิ่นนะคะกำลังจะเตรียมทำลูกชิ้นกุ้งนะคะก็ได้กุ้งที่เราตีไว้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมาปั้นแล้วก็ลงกระทะนี่
เตรียมน้ำไว้สักหน่อยหนึ่งน้ำเปล่าไว้เพื่อที่แบบมันจะได้ไม่ติดมือ นะครับเอาน้ำลูบมือหน่อย ผมแนะนำว่าเวลาเราปั้นพวกนี้ถ้าให้ดีก็มือเปล่าจะดีกว่าถุงมือนะ
ใส่ถุงมือใช่มันสัมผัส
ใช่ครับมือเปล่าจะดีกว่าใช่ครับ
ถุงมือก็จะติดลูกชิ้นไปด้วยนะ
ใช่ครับ
นี่เหนียวมากเลยนะ
เหนียวมากเลยครับ อันนี้ขนาดก็อยู่ที่ความต้องการของทางเรานะครับ ปั้นเป็นกลมๆแค่นี้ แล้วก็ฟาดๆนิดนึงเพื่อให้ตัวเนื้อเขาเหนียวเข้าหากัน เนี่ยครับ เสร็จแล้วเราก็คลุกแป้งมันฮ่องกง
ให้มันเป็นผิวหน่อย
ใช่ให้มันเป็นผิวครับเวลาเราเอาไปทอด
ทำไมเชฟไม่ใช้วิธีแบบบีบ
บีบเพราะเรารู้สึกว่าแบบนี้มันจัดทรงง่าย
มันกลมๆดี
ใช่ใช่แล้วเราเลือกไซส์ได้อย่างที่เราต้องการอย่างเงี้ยครับ เหนียวมากเลยนะครับเนี่ย
เหนียวมาก ตอนนี้หรี่ไฟลงแล้วตอนแรกคือเปิดให้น้ำมันเริ่มร้อนเริ่มเดือด
ครับ เริ่มร้อนก่อนครับ
แล้วก็หรี่ไฟลงก่อนที่จะเอาลูกชิ้นลงทอดค่ะ
ก่อนจะทอดเราก็จับทรงเขานิดหน่อยก็ได้นะครับไม่เป็นไร
ค่ะ ก็น้ำมันถ้าตอนนี้มีที่วัดอุณหภูมิก็ประมาณ140องศา
น่าจะประมาณ140ได้ครับ เราก็จะรอให้เขาลอยพอสุกแล้วเขาก็จะลอยขึ้นครับไม่อยากให้ใช้ไฟแรงมากผมอยากให้ค่อยๆค่อยๆสุกมันจะได้อยู่ทรงครับเป็นกลมตลอดไม่งั้นเดี๋ยวมันถ้าเราใช้ไปแล้วมันเหี่ยว
ค่อยๆสุก มันแบบว่า คือถ้าไฟแรงอ่ะมันก็จะ บานออกมา
ใช่ครับ
บวมออกมาใช่ไหมพองออกมา
ใช่พองออกมาครับ
แล้วพอเย็นปั๊บมันเหี่ยวฟึบเลยอ่ะ
ก็จะเหี่ยวใช่
เหมือนลูกชิ้นปลาระเบิด
คล้ายๆอย่างนั้นใช่ครับแต่ถ้าเราใช้ไฟแบบอ่อนหน่อยให้มันค่อยๆสุกมันก็จะได้อยู่ทรงเป็นกลมๆได้ตลอดอย่างเงี้ยครับ
อ่อนๆ
เหมือนเวลาทอดมันกุ้งเหมือนกันที่ร้านจะใช้เวลาทอดนานเพราะว่าเราอยากให้มันคงทรงแบบไม่บุ๋มไม่ยุบตรงกลางอย่างนั้นนะครับ โอ้ เต็มมากครับ
ใหญ่ ตอนนี้เขาเริ่มสุกยัง
เริ่มสุกแล้วครับเดี๋ยวเราจะทอดเขาสองรอบ รอบแรกเราจะทำให้เขาตัวสุกเฉยๆแล้วก็เดี๋ยวรอบที่สองเราจะเอาสีแล้วก็เอาความกรอบด้วย
อ๋อ
ที่สำหรับที่ตามบ้านก็เก็บได้แล้วแต่ถ้าที่ร้านก็เดี๋ยวต้องทอดรอบตามรอบสองครับ
เก็บได้เลย โอเค นี่รอบสองเราอ่ะทอดเหมือนเดิมไหมไฟอุณหภูมิอ่ะ
ไฟแรงขึ้นครับจะอยู่ที่180องศา30วินาที
โอเค
20 ถึง 30 ครับ
เรียกว่าลงไปแค่กระชากกับน้ำมัน
ครับ ให้ตัวเขากรอบ
ประมาณ180องศาตอนนี้คือ
180 องศาครับ
เชฟอ่ะเร่งไฟสุดฤทธิ์แล้วตอนนี้คือไฟแรงมาก เวลาทอดลูกชิ้นกุ้งอ่ะจำเป็นต้องน้ำมันท่วมๆไหม
ควรจะครับ พวกทอดอะไรที่เป็นไส้กุ้งต่างๆยิ่งน้ำมันเยอะเขายิ่งพอง
ยิ่งพองเขามีพื้นที่
ใช่ครับ ใช่ครับ
ที่จะไปตอนนี้น้ำมัน180 องศา
180แล้วครับประมาณ30วินาทีครับ
โอเคก็ลงไปนับ1ถึง30
30ใช่ครับ
เราพอให้เห็นแบบสีเขาเริ่มแบบเหลืองขึ้นไง
ใช่ครับ เนี่ยครับ สีเขาจะเริ่มคล้ายๆลูกชิ้นกุ้งนะ
พอแล้ว
ที่เราเห็นเดี๋ยวเราขอสีอีกนิดนึงครับให้ครบ30วิหน่อย แล้วเราจะได้ไล่ความอมน้ำมันของเขาออกได้ครับตอนช่วงแรกที่เราลง
ลูกชิ้นก็จะกรอบกรอบทนกรอบนาน
ใช่ครับ เรียบร้อยครับ
เสร็จแล้วลูกชิ้นกุ้ง คราวนี้สูตรเรา
เท่านี้ มีเท่านี้เลยครับสำหรับการทำลูกชิ้นกุ้ง
โอเคแต่ว่าเราจะเอาลูกชิ้นกุ้งของเราไปทำ
ไปผัดต่อ
ผัดต่อเป็นอีกหนึ่งเมนูค่ะ
ครับ ใช่ครับ โอเคครับเดี๋ยวเราจะใส่เกลือลงไปครับแล้วก็ ใส่น้ำตาล แล้วก็น้ำมันพืช นี่ครับเราจะลวกผักก่อน
เกลือน้ำตาลน้ำมันพืช
ใช่ครับ
ลวกถึงตอนไหนเราจะรู้ว่าเขาโอเคแล้ว
เราจะลวกแค่ให้เขาพอสะดุ้งครับเพราะเดี๋ยวจะมีขั้นตอนอีก
เราต้องไปผัดต่อ
ใช่ครับเดี๋ยวเราผมจะผัดกับน้ำซุปรอบนึงก่อนแล้วค่อยไปผัดอีกรอบนึง
ต้องผัดกับน้ำซุปด้วยเหรอ
ใช่ครับ ครับใส่เกลือ นิดหน่อยแล้วก็น้ำตาลนิดนึงครับ แล้วก็คนอสามารถใส่ได้นิดหน่อย
ครับ
เพื่อให้มันตัวน้ำเนี่ยมีรสชาติครับอันนี้เรายังไม่ใส่รสชาติครับเราจะใส่แค่นี้เลยแค่เพื่อให้
โอเค ลวก
ตัวใช่ครับ
ต้มผักก่อน ผักใส่น้ำซุปปรุงรส เพื่อที่จะให้ความหวานความเค็มเข้าไปในเนื้อผัก
ใช่ครับผัดกับน้ำก่อน
อ้าวเทน้ำทิ้งซะละ
ใช่ครับเพราะมันเป็นน้ำส่วนเกินเราต้องการแค
แค่ตัวผัก
่ตัวที่มันเคลือบเข้าไปใช่ครับ ที่เหลือเราจะพักไว้ก่อน เสร็จแล้วคราวนี้เราจะมาทำ ของหลักของเราแล้วครับ โอเคตั้งกระทะให้ร้อนก่อนนะครับ
เชฟก็ใส่น้ำมัน
ใส่น้ำมันครับ
อันนี้คือ ปรับอุณหภูมิกระทะเหรอ
ใช่ครับกระทะมันจะได้ไม่ร้อนจนเกินไปนะครับแล้วก็มันเป็นการเคลือบให้กระทะไม่ติด
อ๋อโอเค
ครับผมไม่ติดกระทะ
เราก็จะใส่
เรา ใส่ผักลงไปครับไม่ต้องกระทะไม่ต้องร้อนมากจนเกินไปนะครับ
ไม่ได้ร้อนมาก
ผักจะได้มันสีจะได้ยังสวยอยู่
ตอนนี้หอมมากเลยเชฟ หอมกลิ่นคั่วกระทะมากเลยอ่ะ
หอมจริงผมก็ยัง <laughs> ไม่ว่าหอม
หอมมาก
โอเคครับเดี๋ยวมาปรุงรสกันนะครับ เราจะใส่น้ำซุปสักประมาณ ตีซะว่าสัก2 ช้อนโต๊ะครับน้ำตาลก็ประมาณ1/3เหมือนกัน แล้วก็ของที่ขาดไม่ได้
น้ำมันหอย Madame Tuang นะคะ
น้ำมันหอยครับ ผมขอใส่สัก
ไม่มีสารกันบูดไม่มีผงชูรสไม่มีน้ำตาล
สูตรนี้ผมจะใส่น้ำมันหอยสักประมาณช้อนโต๊ะหนึ่งครับ ซีอิ๊วขาวก็สักประมาณสักครึ่งช้อนโต๊ะครับ หอมมากเลย
อันนี้คือหมักธรรมชาติหมักด้วยเกลือฮิมาลัย
ก็อันนี้นะครับเราจะผัดแบบภัตตาคารจีนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราผัดเราก็จะใส่
ต้องมีแป้งเป็นส่วนผสมของแป้งมันฮ่องกงกับน้ำ
กับน้ำใช่ครับแป้งมันฮ่องกงกับน้ำ ก็ใส่ประมาณนึงครับ เราจะปรุงซอสให้เสร็จก่อนจริงๆถ้าทำอยู่ที่บ้านเราก็ปรุงใส่ถ้วยไว้ก่อนก็ได้ครับชิมรสชาติให้ที่เราชอบก่อนเนี่ยครับจนทุกอย่างละลายดี ปุ๊บ ใส่ลูกชิ้นกุ้งลงไปครับ แล้วคราวนี้เราจะค่อยๆโรยซอสพร้อมกับเปิดไฟแล้วผัดไปด้วยนะครับในทีเดียว
หอมมาก
นี่ครับตบท้ายด้วยผมขอตบท้ายด้วย อันนี้น้ำมันไก่ครับสูตรพิเศษของที่ร้าน
น้ำมันไก่
ใช่ครับ
เพิ่มความหอมนะ
ใช่ครับแล้วเดี๋ยวเราจะตบสุดท้ายด้วยเหล้าจีน เป็นอันเสร็จครับจานนี้
ว้าวน่ากินมาก ที่ร้านเขาเรียกว่าผัดยอดกวางตุ้งอ่อนกับลูกชิ้นกุ้งค่ะ หอมมากแล้วก็เหนียวหนุบอร่อย หอมมาก ผักเนี่ยมีความกรอบแล้วก็หวานหอมกลมกล่อมกลิ่นกระทะ ที่คั่วด้วยไฟแบบแรงๆเนี่ย คือหอมสุดๆเลยค่ะ ลองทำดูนะมันดูไม่ยากเลยค่ะรับรองทำได้เองที่บ้านค่ะต้องขอขอบคุณนะคะสูตรจากเชฟปิ่นนะคะให้กันอย่างเต็มๆค่ะแล้วก็อย่าลืมนะคะที่ร้าน The Moon อยู่พระราม 9 ค่ะกลับมาพบกับเชฟปิ่นใหม่ในคลิปหน้านะคะรับรองเมนูเด็ดสุดยอดค่ะวันนี้ ตวงสูตรโปรลาไปก่อนบาย
สาขาแรกอยู่ที่ทองหล่อครับมี14 ซีท
แล้วสาขาใหม่คะ
สาขาใหม่โอ้โห ประมาณ น่าจะ100ครับ100 ซีทได้ใช่ครับประมาณ100
100 ชีส
ซีทก็จะที่นี่ก็จะกว้างขวางแล้วก็สามารถทำอะไรได้มากกว่าครับตัวครัวก็ใหญ่กว่าอาหารก็จะหลากหลายมากขึ้นมีลายติ่มซำเข้ามาหรือว่าจะเป็นลายจัดเลี้ยงเปิด 11 โมงครับปิดที่ 3 ทุ่มครับผมไปได้วิชาทั้งหมดเนี่ยครับมาจากหลักๆเป็น2ที่คือที่1คือฮ่องกงครับที่2คือกวางเจาได้ไปทำงานเสร็จแล้วกวางเจาเนี่ยผมอยู่ได้ไปอยู่ในโรงงานที่ทำเป็ดทำของย่างครับทำพวกบาร์บีคิวต่างๆก็เลยได้ความรู้นำกลับมาใช้เปิดร้านที่นี่ในเมืองไทยอาหารที่ร้าน The Moon เนี่ยเป็นอาหารสไตล์ฮ่องกงครับแล้วก็กวางตุ้งเป็น comfort food เลยครับมาได้ทุกวันเลยครับมายกเว้นวันอังคารที่ร้านปิดครับ